ว่านหางจระเข้อัญชัน เคล็ดลับคิ้วดกผมหนาแก้ผมหงอกแบบธรรมชาติ รู้ไหมว่าว่านหางจระเข้และดอกอัญชันไม่ใช่แค่พืชธรรมดา ส่วนผสมนี้เปี่ยมด้วยคุณค่าสำหรับการบำรุงคิ้ว และเส้นผมอย่างสุดยอดช่วยแก้คิ้วบางผมบาง และเพิ่มความดกดำให้เส้นผมจนคุณต้องตกใจ ว่านหางจระเข้ช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรงเพิ่มความชุ่มชื้น และกระตุ้นการงอกของเส้นผมใหม่ การใช้เป็นประจำจะช่วยให้คิ้วดกหนา และผมเงางามลดการหลุดร่วงจนคุณสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลง สารแอนโทไซยานินในดอกอัญชัน ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดที่รากผมพร้อมคืนสีดำสนิทให้ผมหงอกเปลี่ยนผมบาง ให้กลายเป็นผมหนานุ่มแบบไร้สารเคมีเพียงขั้นตอนง่ายๆคุณก็เห็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมได้แล้ว ผสมว่านหางจระเข้บดละเอียดกับน้ำดอกอัญชันทาบนเส้นผม หรือคิ้วทิ้งไว้ 20 นาทีแล้ว ล้างออกสูตรนี้สามารถทำได้ทุกสัปดาห์เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ให้ว่านหางจระเข้และดอกอัญชันช่วยเปลี่ยนลุคใหม่ เพิ่มความมั่นใจให้ตัวคุณเองลองเลยแล้วแบ่งปันประสบการณ์กับเราในคอมเมนต์หรือกดติดตามเพื่อเคล็ดลับดีๆแบบนี้อีก